การรับคะแนนของลูกค้าสมาชิกนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการขายสินค้าให้กับลูกค้าสมาชิกคนนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายปลีกหรือขายส่งนะครับ โดยเงื่อนไขการได้แต้มนะครับ จะอยู่ที่การตั้งค่าคะแนนนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ในหน้าตั้งค่าระบบ แล้วก็ตั้งค่าคะแนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่าซื้อ หนึ่งร้อย บาทได้ หนึ่ง แต้มเป็นต้นครับผม วิธีการต่อไปนะครับ เราจะต้องนำลูกค้าสมาชิกที่เราจะทำการขายสินค้าให้นะครับ เพิ่มเข้าไปในบิลด้วย เพื่อเป็นการให้ลูกค้าดังกล่าวนะครับ ซื้อของและได้คะแนนนั่นเองครับ โดยที่ลูกค้าจะต้องระบุลูกค้าสมาชิกคนนั้นนะครับ ในการขายนะครับ จากนั้นทำการขายสินค้าได้ตามปกติเลยนะครับ หลังจากเรากดชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ แต้มก็จะขึ้นอยู่ทางทางด้านซ้ายอย่างนี้นะครับผม